ไม่อย่ากัดฉัน เห็นอยู่แล้วกำลังทำอะไรอยู่นะ ตอนนี้กำลังหนีนกกระจอกอยู่นะ กระจอกกระจอกเฮ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วยเอาไผ่ล่อดิเอาโทษทีเพื่อน ไผ่ กินไผ่ไหมโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยลืมไปนะก็ขอสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เราจะมา <coughs> เล่น Minecraft 1.2.5 นะรวม mod นะครับผมพวก mod สัตว์นะ จะได้ท้าทายกันเดิมมีทั้งไอ้พวกนกกระจอกนะโอ้ย มีงู มีโลมามีอะไรมากมายนะมีไข่ เย็ดแม่เอ้ย เฮ้ยมันจะทำอะไรเนี่ยไอ้แมวบ้านี่ ไป นั่นไงโลมานะอุ้ย โอ้ยไป อุ้ยช่วยด้วย แม่งโหดชิบหายเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยหมาอุ้ยงูโอ้โหเจองู อุ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรมันจะสวยขนาดนี้นะ เฮ้ยม้า เฮ้ย มานี่ดิ โอ้ย กลับเข้าหมู่บ้านก่อนนะฮะ เราก็ตัดป่าได้แป๊บหนึ่งนะฮะ เสือน้อย โอ้มีหนูด้วย หนูไม่ให้แมวกินเลยอะช่างแม่งเลยครับ โอ้ย นะ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะฮะ ถ้าอย่างนั้นก็ ขอให้พวกนี้ก่อนนะฮะ โอเค ไม้ขาวเราจะมาคราฟของ ส่วนไม้น้ำตาลนี่เราจะมาสร้างบ้านนะฮะ จุดเขาให้เลย กูจะคราฟอะไรอ่ะอ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เริ่มมืดกัน อย่าโกรธกันอีกนะจ๊ะเอาละ อุ้ย หลง <laughs> อุ้ยเจอถ่าน นี่ อ้าว ช่างแม่งเลยครับ <coughs> ตอนนี้เราต้องการถ่านอย่างเดียวอุ้ย เฮ้ยมีเหล็กด้วย แถวนี้ของลึกๆอ้าวชิบหายละ นี่แหละ เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะนะบอกให้ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ เฮ้ยน่าเบื่อที่สุดเลยอะนะจอร์จ เริ่มจะได้แล้ว ถ่าน อยากได้ถ่านมากนะตอนนี้ อุ้ยอุ้ยตกใจหมด เอา โถ่เอ้ย แย่จริงเลยตายสิ โยเอาโอ้ยเชี่ย ไม่ไม่ไม่ อย่าขึ้นมา ให้ตายสิ เวรแล้วครับ เริ่มมืดตึกกระตือแล้วครับ โถย อย่างน้อยก็แอปเปิลเอ้าเด็กไปหมดแล้วเลยครับ ไม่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  ไม่กินอะไรผิดสำแดงหรือเปล่าเนี่ยไอ้ตายสิ ไม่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  เล็กเอาเล็กก่อน ยังห่วงของอีกแล้วเนี่ยตอนนี้ ห่วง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  เฮ้ย โอ้ยเล็กเล็กเล็ก คุดคุดคุด เอา ออกมา ตายเสีย เฮ้ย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  เวน เฮ้ยวิ่ง ข้างหลังมีอะไรไหมไม่มีแต่ข้างหน้าเพียบเลย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วโอ้ย เสียงเบาไปหน่อยนะตะกี้ เฮ้ย ตอนนี้ก็ นะ โอ้ยอีห่านี่ไป ให้ตายเลย เราต้องเผาเหล็กก่อนนะฮะ เราห่วง ทำไงดีทำไงดีทำไงดี อะไรเล่าไอ้เจ้าพวกบ้านี่ไปไป นะฮะ โอ้ยกูตายเนี่ยกูตายเนี่ย ตายเส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ได้เหล็กแล้ว เฮ้ยอย่าไปยุ่งโต๊ะครับกูอย่าไปยุ่งนะ สร้างกล่องก่อน Yeah bitch. Oh yeah bitch. เก็บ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  เก็บของให้หมดนะ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ